สวัสดีครับ ผมนาย NATTAWUT PHINYODOM รหัสนักศึกษา B6534462 วันนี้จะมานำเสนอ เรื่องการแต่งตั้งลูกจ้างเป็นผู้ควบคุมงานในที่อับอากาศครับ อาจารย์ผู้สอนนะครับ ได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อภิชน วัชรเวชวงศ์นะครับผม สไลด์แรกนะครับ หัวข้อแรกคือความหมายนะครับผม ความหมายของที่อับอากาศก็คือ บริเวณที่มีการกำจัดทางเข้าออก และมีอากาศถ่ายเทไม่เพียงพอครับ ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและสุขภาพนะครับผม ตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ถังเก็บน้ำ ท่อระบายน้ำ หรือห้องใต้ดินนะครับผม ความจำเป็นในการควบคุมการทำงานในที่อับอากาศครับ เนื่องจากมีความเสี่ยงสูง อย่างเช่น ขาดอากาศ แก๊สพิษ ระเบิดนะครับผม บทบาทของผู้ควบคุมงานในที่อับอากาศนะครับผม ในหัวข้อที่ 2 นะครับผม บทบาทก็จะมีประมาณ 4 ข้อนะครับผม ข้อแรกนะครับผม ตรวจสอบความพร้อมของพื้นที่และอุปกรณ์ก่อนเริ่มงานนะครับผม ข้อที่ 2 นะครับ ตรวจสอบเอกสารอย่างเช่น ใบอนุญาตทำงานนะครับผม ข้อที่ 3 นะครับผม กำกับดูแลลูกจ้างและผู้รับเหมาที่เข้าทำงานในพื้นที่นะครับผม และข้อ 4 ข้อสุดท้ายครับ หยุดการทำงานทันทีครับ หากพบความไม่ปลอดภัยครับ หัวข้อที่ 3 ครับ หลักเกณฑ์การแต่งตั้งลูกจ้างเป็นผู้ควบคุมงานนะครับผม มี 4 ข้อเช่นเดียวกันครับ ข้อแรกนะครับ เป็นผู้มีประสบการณ์ในการทำงานในที่อับอากาศครับ ข้อที่ 2 มีความรู้ด้านความปลอดภัยและผ่านการอบรมตามหลักสูตรที่กำหนดให้ครับ ข้อที่ 3 มีภาวะเป็นผู้นำและสามารถสื่อสารกับทีมได้ชัดเจนครับ ข้อที่ 4 ครับ ได้รับความยินยอมจากลูกจ้างในการรับหน้าที่นี้ครับผม ข้อที่ 4 นะครับผม ข้อกำหนดตามกฎหมายนะครับผม มี 4 ข้อครับ ตามกฎกระทรวงความปลอดภัยในการทำงานในที่อวกาศ ปี พ.ศ. 2547 ครับ นายจ้างต้องแต่งตั้งผู้ควบคุมงานอย่างเป็นทางการครับ ข้อที่ 3 ครับ ต้องมีการอบรมเกี่ยวกับความปลอดภัยอย่างน้อยปีละ 1 ครั้งครับ ข้อที่ 4 ครับ ฝ่าฝืนมีโทษทางกฎหมายครับ อย่างเช่น ปรับหรือจำคุกในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงนะครับผม ข้อที่ 5 นะครับผม ขั้นตอนการแต่งตั้งลูกจ้างเป็นผู้ควบคุมงานนะครับผม ข้อแรกครับ ตรวจสอบคุณสมบัติของลูกจ้างที่มีความพร้อมครับ <coughs> ข้อที่ 2 ครับ อบรมตามหลักสูตรความปลอดภัยเฉพาะทางครับ ข้อที่ 3 ครับ ออกหนังสือตั้งแต่งตั้งอย่างเป็นทางการครับ และข้อที่ 4 ครับ จัดเก็บเอกสารประกอบ เช่น หนังสือแต่งตั้ง สำเนาใบอบรม แบบประเมินก่อนและหลังอบรมนะนั่นเองครับผม หัวข้อที่ 6 ครับ ความเสี่ยงและมาตรการควบคุมครับ ความเสี่ยงที่พบอย่างเช่น การขาดอากาศ แก๊สพิษ ไฟไหม้ การหมดสติ ข้อที่ 2 ครับ ใช้อุปกรณ์ความปลอดภัยครับ เช่น เครื่องตรวจแก๊ส หน้ากากกรองอากาศ และเชือกนิรภัยครับ ข้อที่ 3 ครับ ต้องมีเจ้าหน้าที่ช่วยชีวิต standby ครับ และเตรียมแผนกฉุกเฉินเสมอครับ ข้อที่ 4 ครับ ประเมินความเสี่ยงล่วงหน้าก่อนเข้าทำงานทุกครั้งครับ หัวข้อที่ 7 ครับ กรณีศึกษาหรือตัวอย่างครับ ตัวอย่างอย่างเช่น ปีพศ 2564 มีลูกจ้างเสียชีวิต 2 รายในบ่อบำบัด เนื่องจากไม่มีผู้ควบคุมงานตรวจสอบก๊าซก่อนเข้าทำงานครับ สาเหตุครับ ไม่มีการตรวจแก๊ส H2S ไม่มีแผนฉุกเฉินครับ บทเรียนอย่างเช่น ความสำคัญของผู้ควบคุมงานในการป้องกันความสูญเสียครับ หัวข้อที่ 8 ครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อเสนอแนะและแนวทางปฏิบัติที่ดีนะครับผม ข้อแรก จัดทำ checklist การตรวจสอบก่อนเข้าพื้นที่ครับ ข้อที่ 2 ซ้อมแผนฉุกเฉิน และฝึกอบรมเป็นประจำครับ ข้อที่ 3 ใช้หลักเข้าใจเข้าถึงพัฒนาครับ ในการส่งเสริมให้ลูกจ้างรับผิดชอบหน้าที่นี้อย่างมีคุณภาพครับ ข้อที่ 4 ครับ มีระบบประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้ควบคุมงานนะครับผม ขอบคุณสำหรับการนำเสนอเป็นเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ